ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครคว้ารางวัลชมเชยและ Popular Vote ในการประกวดออกแบบแฟชั่นผ้าไทย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร แสดงความยินดีกับนายทรงวุฒิ อาสนาชัย นักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ในโอกาสรับรางวัลอันดับที่สี่ รางวัลชมเชย และรางวัล Popular Vote ผลงานออกแบบชุด สวนของพ่อชุดของแม่ ในโครงการประกวดออกแบบแฟชั่นผ้าไทย เอฟ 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 Young Designer Award สองพันยี่สิบ ผลงานการออกแบบชุด สวนของพ่อชุดของแม่ ได้แนวคิดจากสวนหลวงรเก้า สวนสาธารณะที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหลายฝ่าย เพื่อน้อมเกล้าถวาย เนื่องในสุภมงคลสมัย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้ารอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยผลงานสวนหลวงรเก้า เปรียบเสมือนแหล่งรวมพืชพันธุ์ไม้มากมาย มาจัดแสดงไว้ ผู้ออกแบบได้นำพันไม้นานาชนิดที่รวบรวมเอาไว้ มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ และได้หยิบยกฉลองพระองค์ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีความงดงามและทรงคุณค่าเป็นอย่างมาก มาผสมผสานกับโครงสร้างของชุดแต่งกายในปัจจุบัน และได้นำผ้าไหมมัดหมี่ หนึ่งในผ้าไทยที่พระองค์เคยสวมใส่ มาผสมผสานและออกแบบมาอย่างสวยงามลงตัว นันทนาศรีมา วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สาม ราย ยอดผู้ป่วยสะสม สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม รวมยอดผู้เสียชีวิต หกสิบ ราย แฟนเพจ Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันว่าประเทศไทยพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สาม ราย ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม รวมยอดผู้เสียชีวิต หกสิบ ราย รักษาหายเพิ่ม สิบห้า ราย รวมผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว สามพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสอง ราย ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่ทั้ง สาม คนเป็นคนไทย สอง ราย สัญชาติอังกฤษ หนึ่ง รายทั้งหมดเดินทางมาจากต่างประเทศ จากตุรกี หนึ่ง ราย และสหราชอาณาจักร สอง ราย เข้าพักสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเวลา สิบนาฬิกา ยอดผู้ติดเชื้อรวม ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนห้าพันสาม ร้อยสามสิบเก้า ราย อาการรุนแรง เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว สามสิบหกล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันหกสิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ห้า อันดับประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย สอง อินเดีย แปดล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย สาม บราซิล ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ราย สี่ ฝรั่งเศส หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า ราย และ ห้า รัสเซีย หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้า ราย ขณะที่ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี